กินง่ายอยู่ง่ายแต่เลอะเทอะแล้ววุ่นวายสไตล์นุ้งอารยามาอีกแล้วค่ะ วันนี้นุ้ยจะพาทุกคนมารับทานอาหารนอกบ้านแบบสายรักธรรมชาติ บรรยากาศแบบทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ขนาดนี้เราก็ต้องกินอะไรที่มันแพงๆหรูๆละปะ นั่นก็คือเมนูประจำชาติของเรานั่นเองส้วมตำตำส้วม ส้มตำสูตรนี้จะเป็นสูตรเฉพาะแค่นุ้ยกับเพื่อนนะคะ คิดขึ้นมาเอง เป็นสูตรที่ไม่อร่อยแล้วก็ไม่สะอาดด้วย ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาเราอยู่ที่ทุ่งนาเอาอะไรไปกินก็แซ่บแซ่บส้มตำที่โคเลโคเลกันอยู่ตอนนี้เครื่องก็ไม่ครบนะคะ แต่ว่าพอตำเสร็จออกมาแม่เจ้า เลอค่าเวอร์เมนูนี้ใครที่เคยอยู่ในลู่ในวังก็จะคุ้นชินกันดีนะคะ เราก็จะได้รับทานกันบ่อยๆสำหรับราชนิกูลอย่างเราก็จะกินแค่สลัดอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องมีโปรตีนด้วย วันนี้นุ้ยก็เลยจัดเป็นโครง chicken ย่างในตำนานให้เพื่อนค่ะ ย้ำว่าต้องเป็นโครงเท่านั้นนะคะ บรรยากาศรอบๆดีมากค่ะทุกคน บรรยากาศอะดีมากค่ะ แต่ว่าอากาศอะตากผ้า 15 นาทีแห้งเลยนะ วันหยุดถ้าใครไม่รู้จะไปพักผ่อนที่ไหนลองมาลำบากลำบนแบบนุ้ยดูก็ได้นะคะ แต่มันสนุกแล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ บวกร้อนมากๆด้วย เพื่อนก็เลยเป็นห่วงเทน้ำเย็นๆให้หนึ่งแก้วฉ่ำๆแต่ว่านุ้ยก็ถามเพื่อนนะคะ ว่ามันคือน้ำอะไรไม่เคยเห็นเลย กินไม่เป็นอ่ะสุดท้ายแล้วทุกคนเจ็บกกลิ้นมากเลยค่ะ ออกแดดแรงขนาดนี้ดูแลผิวยังไงไม่ให้พังแล้วก็เสียไม่ทานตัวนี้เป็นประจำเลยค่ะวันละ 2 แคปซูลเขาเรียกว่ากันแดดกินได้สารสกัดจากส้มแดง และเบอร์รี่รวมอีก 11 ชนิด ถ้าใครอยากลองทานก็ไปที่หน้าช่องนุ้ยได้เลยนะ